ดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลาวันนี้พามากิน หนวดปลาหมึกยักษ์ ไปเห็นอยู่บิ๊กซีก็เลยลองซื้อมากินเบิ่งแล้วก็มีปลาหมึกย่างจ้ะ อยากกินปลาหมึกย่างแต่ขี้คร้านตำน้ำจิ้มก็เลยซื้อปลาหมึกย่างเอาน้ำจิ้มเขา ผักก็มี พริกกับสลัดส่ำนี่ล่ะก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อมามามา ว้าวหลายเหนียวบ่เนาะ อืม อืม บ่เหนียว อืม อืม บักพริก มาอาทิตย์ละคลิปเพราะให้บ่ลืมจ้ะ อืมอร่อย หอมหอม เสียงหมาน้อยหมาน้อยหมาใหญ่ อืม ตัดแหน่มันยาวโพด อืม น้ำเดือดๆแล้วต้ม สามสิบนาทีบ่บ่เหนียวจ้ะ
แล้วถ้าโหลดก็ได้มาหาใหม่ ก็โหลดขึ้นกลับมา ได้ยืมที่ชาร์จกันเด้อ ได้แล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้วบอบอเอาบรบกวนแล้วเด้อ thank you หลายๆจะได้
ไปหาเพิ่นบ่บัดนี้
มันพี่สิลงไปหา ไปห้องยายเม่อยู่ใส่บนในห้องเรา
อืม ห้องอยู่ข้างห้องอายุติดบันได
โอ้ยห้องอายุไปได้อยู่ใส่
ติดบันไดพี่ออนพี่อ้อ น้ำจิ้มแซ่บ เผ็ดเผ็ด มากับบ่มาโดนแล้วนะ มา ห้านาทีหกนาที ป้านหิวข้าวแฮงหิวข้าวจนสั่น นั่งเฮ็ดงานหิวข้าวจนสั่นแหม บ่แล้วเดะเนี่ย อืม ผู้ใดกินปลาหมึกแล้วเขาบ่แล้วเดะนี่ ไปกินข้าวอีก ซื้อหมูหัวปีมา อื้อหือ แขนก็บ่ได้ล้าง แขนบ่ล้างมือล้างอยู่ มาเด้อพี่น้อง อุ้ยแซ่บ ปลาหมึกแซ่บอันนี้แหมเดี๋ยวสิไปซื้อมากินอีกอยู่ อืม อุ้ยอ่ะ อืมแบบห้องนี่เขาบ่กิน อืม กรอบดี อืม หนวดนี่ซื้อมา ห้าสิบบาทถึกอยู่เดะล่ะ อืม เอามาละหัวใจไปปลูกกำลังเกิด ถ้ามันได้หมาก เสือมาให้ผู้เพิ่นคอมเมนต์อยากได้ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้จ้ะ เสือมาให้เพิ่นอยู่ อืม โอ้ มาสิมาหานาทีหกนาที ก็สิไปโดนค่ะ หกนาทีเหรอ อยากกินเอ็นมันนะ อืม เอาข้าวเหนียวเถอะ มา กินแล้วก็ไปนอนกินยาแสบท้อง อืม ไปละจ้ะมา โอ้ มาพ่อบ่หายหน้าหายตาไปจากวงการ YouTube โอเคจ้าไปแล้วมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ